ครับผมสวัสดีครับตอนนี้เรายืนอยู่ที่โครงการจักราภัส HOME เฟสสี่ของเรานะครับหลังจากเราสนุกสนานในเทศกาลสงกรานต์ของเราแล้วนะครับวันนี้ก็มีทีมงานชุดงานช่างโครงสร้างนะครับเข้ามาทำงานชุดแรกเลยนะครับของโครงการเรา ขยันมากๆเลยนะครับตอนนี้ในส่วนของแปลงที่ผมยืนอยู่นี้ก็จะเป็นของหลังของเพทายนะครับก็คือบนเนื้อที่หนึ่งร้อยแปดตารางวาแล้วก็ขนาดสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับก็มีช่างชุดก่อฉาบครับก่อนที่เขาจะหยุดสงกรานต์นะครับเขาก็มาหาระดับหาลายไว้แล้วนะครับเตรียมที่จะงานก่อของเรานะครับงานก่อก็จะตามมาเลยนะครับเพทายเพราะว่าตอนนี้เราก็มีเมื่อเช้านี้ครับก็มีอิฐนะครับผมอิฐมอนอิฐมอนครับโครงการของเราเลือกใช้อิฐมอนนะครับเข้ามาส่งตอนเช้ายังไม่ครบนะครับเพราะว่าเผาไม่ทันนะครับในส่วนของ แปลงเพชรเราก็สั่งมาพร้อมกันเลยนะครับในอิฐเราก็จะก่อคู่กันไปเลยนะครับแปลงเพชรกับแปลงเพทายเราก็จะดำเนินการควบคู่กันไปเลยเลยในส่วนฝั่งนี้นะครับที่เราเทคานคอดินไว้นะครับเทคานคอดินไว้พรุ่งนี้เราก็จะเติมดินเข้านะครับเพราะว่าเราประสานกับ เจ้าของรถดินแล้วนะครับว่าให้เอาดินเข้ามาให้พรุ่งนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนู้นก็น่าจะได้เทนะครับฝั่งนู้นเป็นขนาดสองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับที่ช่างทำการเข้าแบบอยู่ก็จะทำการเทคอนกรีตคานคอดินไปเลยนะครับพรุ่งนี้น่าจะน่าจะเสร็จทันนะครับอันนี้คือความคืบหน้าของโครงการจักราภัส HOME เฟสสี่ของเรานะครับ